สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับอยู่ในเกม Assassin's Creed สาม นะครับกับกับผมนะฮะ Domies Gaming นะครับรับหน้าที่ cast เกมเหมือนกันนะครับเอ้ยเหมือนเดิมดิเหมือนกันอะไรล่ะเฮ้ยคอนนอมมึงมองกล้องกันดิเอออย่าอายกล้องเออนะฮะก็วันนี้นะครับก็มาเล่นเกมนี้นะครับเพราะว่ามีคนขอมาให้เรา cast นะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีก็เลยมาหาอะไรสนุกสนุกทำแถวๆนี้ฮะ เห็นแล้วนี่ไงไปหาคนนี้เลยครับมีอะไรให้พนันขันต่อกันหรือเปล่าดูที่เกมอะไร อืมหมากเมะอ่ะเอาเลย หมากเมะนะฮะหรือว่าถ้าเกิดเรียกเป็นภาษาชาวบ้านนะก็เรียกว่าหมากรุกนั่นแหละเออนะครับก็กติกาคงไม่ต้องบอกนะฮะเล่นกันตั้งแต่เด็กๆทุกคนน่าจะเคยเล่นกันนะครับอ่ะเล่นเลย พนันเท่าไหร่มีมีการพนันขันต่อนะครับเล่นเพื่อความบันเทิงนะครับน้องๆดูถ้าเกิดเรื่องการพนันนี่อย่าดีกว่านะฮะ มาเอาเลย เทหน้าตักร้อยหนึ่งเต็มๆ confirm อย่าเผลอแล้วกันมา ต้องดูมุมนี้นะครับเป็นการเล่นหมากรุกนะครับที่ใครๆก็น่าจะเคยเล่นกันทุกคนนะครับ มาเริ่มเล่นกันเลย เดินก่อนนะรับคนเดินก่อนอ่า ดูกันไปยาวๆ พนันไปร้อยหนึ่งมันต้องฉลาดแน่ๆเลย อ่ะดู เอ้ยเดี๋ยว ยังไงเอ้ยพลาดแล้วว่ามันกินได้ปะวะ นั่นไงว่าแล้วมันกินได้ เอ้ยแต่เราก็กินได้นี่หว่าเออมาเจ้าเจ้าอันนี้เจ้าเจ้าไปเออแล้วไปแล้วไปโอ้ยตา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 ยแล้วไปแล้วไป ถือว่าหายกันนะครับ ไม่เป็นไรมาตัวนี้ เอาอันท้ายๆเดินนะครับ บอดจะฉลาดหน่อยนะถ้าพนันเต็มๆแบบนี้ เดี๋ยวก่อนเอ้ยเดี๋ยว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 อ่ะอย่าอย่างโง่เออ เดี๋ยวก่อนดูดิเออโอเค มันก็กินเราไม่ได้นะฮะ ดูดิมันเดินอะไรโอเคใช้นี้เดิน ต่อไปนะครับก็เออนั่นกินไม่ได้นี่ก็กินไม่ได้โอเค ไม่มีปัญหา no problem อ่ะเดิน ปิ้ง ดูกันยาวๆครับวันนี้โอเค เดินมานะครับต่อไปนะครับก็เออ อ่ะเดินทางนี้นะครับ ปิ้ง สวยงามนะครับ ต่อไป มันฉลาดเว้ยเฮ้ยมันฉลาดว่ะ มันมันมันรู้มันรู้มันมันรู้ดีไงรู้ดีเออเปิดนี่ไปปิ้ง อ่า พยายามรู้ไปเรื่อยๆนะครับตัวไหนมาอ่ะได้อยู่โอเค ยังยังไง ต่อไปนะครับก็อืมเอาตัวไหนเดินเอาตัวนี้เดินแล้วกันอ่ะ ไป ปิ้ง โอเคยังไง ถือว่าเป็นการบุกที่ใกล้มากๆนะครับ อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป เราโดนค่อนข้างจะโดนดักอยู่พอสมควรตัวไหนมันกินได้กูได้ปะวะ ไม่ไม่ไม่มีไม่มีโอเค เดินเลยเดินเลยอ่า เฮ้ยมันก็ไม่ยอมว่ะ ไม่ยอมจริงๆไม่ลดลาวาศอกอืม เดินสิ ไปกูก็ไม่ยอม กูเชื่อมั่นว่าพวกมึงก็ไม่ยอมกูอ่ะมันก็เดิน ยังไงเดินไปทางไหน เดินนี่ไปปุ๊บก็อืมไม่เป็นไรโอเค เดินไปทางนี้ไม่เป็นไรครับ ฟิงเลยพุงฟิงเลย มีตัวขัดไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอา โอ้ยตายแล้วเจอช่องว่างอีกมันได้ลุกมันได้
Got you now.
อือหือ ไม่เห็นไม่เห็นโทษเท เราเราเราเสียเปรียบซะแล้วเราโดนไปสามแล้วเอ๊ะสามสองวะเออสามโดนไปสามแล้ว ดูไปดูกันยาวๆนะฮะ เดินมันมาแล้ว อ่ะตรงนี้นะครับเดินไป กินได้ปะเอ้ยมันกินได้นี่หว่า เอ้ยเอ้ยไม่ได้นี่หว่าโอเคแล้วไปแล้วไปโอ้ยตกใจหมดอืมนะครับ เดินไปทางไหนก็โดนนะฮะ เอาตรงนี้กันแล้วกัน ตรงไหนวะนี่เออเดินไป ปิ้ง นะฮะ ภายในไปร้อยหนึ่งมันฉลาดมาก มันลุกเต็มที่เลยมันเดินมันสูบกำลังเต็มที่อ่า ต่อไปยังไง อือหือ มันมันมันเล่นกูเต็มกำลังอ่ะนี่ก็ได้มาไม่เป็นไร ยังไง อันน่ะ จะเข้ามากินกู ยังไง เอ้ยนี่ได้ไหมเออได้ ไป ปิด กินกูได้ก็เอา กินได้ไหม อือหือสองตัวเว้ย ยังไงดีเฮ้ยมันต้องมันต้องเสียตัวหนึ่งว่ะอย่างเงี้ย เฮ้ยโดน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 ดักหมดเลยเว้ย เซ็งเซ็งมาอ่ะยอมตัวหนึ่งก็ได้วะมา อ่ะกินไปเลยเต็มที่ไอ้น้องเอาที่พวกมึงสบายใจไปสี่แล้ว ตัวไหนไอ้ตัวนี้กินได้อ่ะนี่กินได้ แล้วก็ตัวนี้กินได้โอเคมาแลกก็ได้ มันต้องมีแลกบ้างแหละ สงครามก็ต้องมีการเสียสละเป็นของธรรมดา ฮะ
I'll give you that one.
อืม ต่อไปตาใครตามมันหรือเปล่าวะ โอเคตามมัน ต่อไปนะฮะเดินไปไหนดี ตรงนี้กินไม่ได้นี่ก็โอเคนี่ ทางนี้ พยายามอย่าปล่อยช่องว่างให้มันนะครับ โอเค โอ้ตายแล้ว มันกินได้หมดเลยนี่หว่า มันก็กินได้ อืม ยังไงดี โอ้ พระเจ้าช่วยกูโดนอีกแล้ว อ่ะ ไป กูยอม มันกี่ตัววะ กูยังเหลืออีกตั้งเยอะตั้งแยะ อืม กินไปอีกตัวหนึ่ง อร่อย อืม ตรงนี้เดิน ไอ้ฝั่งไอ้สามตัวตรงนั้นนี่เดินไม่ได้นะ ตันหมด ไอ้ตัวนี้ไปเข้าเป็นลุก อืม ดี
I got you figured out.
ชีวิตดีดี ตรงนี้อ่ะไปกูก็ลุกบ้างก็ได้วะ ลุกบ้าง ลุกบ้าง ดูกันยาวๆ มันอาจจะมีแบบว่าพลิกล็อกตอนท้ายอะไรอย่างเงี้ย อืม ไป เดินได้ที่เดินได้เพราะมันมันกลับไม่ได้ตัวธรรมดา ไอ้ตัวลุกมันกลับได้นะ อันตราย เออ เดินมาก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เข้าเลยแล้วกัน มา ฟุ้งฟิ้ง เออ
You left it open.
ต่อไปยังไง อืม ก็อยู่ช่วงไม่กินหักขา อ่ะ ไป ตรงไหน ตรงไหนปลอดภัย เอ๊ะ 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 อืม ไป เดี๋ยว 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 เออ ไป ไปก่อน ดูกันไป เกมนี้เป็นเกมที่ต้องใช้สมาธินิดนึง ถึงแม้เราจะไม่ได้ออกไปลบราค่าฟัน แต่ก็ต้องใช้สมาธิ นะฮะ ตรงนี้ อ่ะ เริ่มลุกกันบ้างกันแล้ว เริ่มลุกแล้ว เริ่มลุกแล้ว เออ มึงยอมเป็นเคให้กูซะดีๆ มันแน่ มัน มันไม่ยอมเว้ย เฮ้ย เนี่ย ถ้าเดินไปเนี่ยติดกับดักแน่นอน อย่าไป อย่าไป กลับ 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 อืม ไปยังไง ฟอบนั่นไง กูว่าแล้ว มันหนี อืม เดินไปทางไหนตรงนี้นะครับ ก็ไป เดินดู กินไม่ได้ ตัวพวกนี้กินไม่ได้นะครับ เดินมาเหมือนเดิม จะหากันจุด จะหาจุดจบกันได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย ต่อไปก็ อืม เดินไปตรงนี้ ไอ้เหี้ยนี่ก็แดก อ่า แล้วก็ไปนี่ อันนี้ก็กินกู ไม่มี ไม่ ไม่มีทางรอด อ่ะ เดินไปทางนี้ ยังไง อ่ะ เดินกลับ <laughs> บอกแล้วดูกันยาวๆ อ่ะ ดูนี่ ลองลงตรงนี้ กลับมา <laughs> จะเลื่อนกลับมาอีกไหม ตัวเดิมป่ะ เออ เลื่อนกลับไป โอเค อ่า ต่อไปก็น่าจะเป็นตัวนี้ อ่า เอาไป เอาไป เอาไปดักก่อน ขัดขัดก่อน อืม ไป เดิน อืม เสียงเดียวตัวนี้มันกินกลับไม่ได้ แย่จริงๆ เออ ไอ้นี่กินได้กูว่า อืม อย่า อย่าปล่อยช่องว่าง อ่ะ เดินกลับมา อืม ก็เดินได้อยู่แค่ไม่กี่ตัวเงี้ยแหละนะ เกมมันสถานการณ์มันบีบบังคับ ต่อไปก็ อืม เดิน เดินไปไหนดี เอาลงมา มาเดินกลับ ว่าและ อืม ปลาต่อไปก็ อืม ตรงนี้นะครับ อืม เดินกลับ เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเลยทีเดียว แล้วก็ลุกไปอีก อืม ปลา มันต้องมีใครใครคนหนึ่งมันต้องคล้อยอ่ะ เออ มันต้องแบบว่า ไอ้ตัวนี้ เดินได้แค่ตัวเดียว จี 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 เลยทีเดียวเชียวนะฮะ อ่ะ เดินกลับไป อืม เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ก็หนี เอ้ย ไม่เว้ย โอเค ตรงนี้นะครับ ก็น่าจะเดินได้นะครับ โอเคไป พยายามหาลุกให้ เอ้ย เปลี่ยนเป็นลุกให้ได้เยอะๆนะฮะ ต่อไปก็ เออ เอ้ย ตรงนี้ปลอดภัย เอ้ย ไม่ ไม่ปลอดภัย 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 จะหาบทสรุปเกมนี้ได้ไหมเนี่ยฮะ ยาวเหลือเกิน เล่นตั้งแต่กลางวันตอนนี้จะมืดค่ำอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ย มันนี่ว่ะ ไล่ต้องมีการไล่ เออ ไปไหม มึงจะไปไหม ไม่เว้ย มันไป มันไปไปลุก
Won't take long to win at this rate.
เฮ้ย ได้อยู่เว้ย เออ ได้แดกซะ อืม มันต้องมีพลาดพลั้งกันบ้างแหละวะโธ่ นี่ไง เลื่อนขึ้นมา ไอตัวนี้ไปได้ไหม ไม่ได้ ไปไม่ได้นะฮะ ยังติด ยังติดพันธนาการจากไอตัวลุกตัวนี้อยู่นะฮะ อืม ไปไม่ได้ โอเค เลื่อนได้แค่นี้แหละ ก็แค่นี้แหละ อ่า ไป สงสัยต้องหาตัวเพิ่ม ตัวลุกเพิ่มนะฮะ อืม เลื่อนไป ไอตัวนี้ก็น่าจะไปได้นะครับ เพราะว่าไอตัวตามธรรมดามันจะกลับหลังไม่ได้ เสร็จโจร กูเพิ่มได้อีกตัวหนึ่งแล้ว ไอ้จ๊ะจ๊ะจ๊ะไอ้จ๊ะไอ้จ๊ะไอ้ยะจะต้องจะกิน ต้องจะกินหนีดิ เออ อย่างโง่ครับ อย่างโง่ ยังไง ตามไหม เอ้ย ถอยเว้ย ถอยทับ ถอยทับ ไม่แน่จริงนี่หว่า ไป เดินอีก ยาวบอกแล้วบอกแล้ว ยาว พูดหลายรอบแล้ว วันนี้ยาว อืม ไป ขออีกตัวนึงละก่อน อืม
Nice take. Nice take.
ขอบคุณที่ชม อ่า อ่ะ มีอะไรจะขัดไหมโอเค ตรงนี้ เอ้ย ไปไม่ได้ นี่มันกิน มันกิน ยายา ไอ้นี่ก็ไปได้อีกอะเออ อืม วับ อ่าฮะ กิน อันนี้กินไม่ได้นะฮะ โอเค กลับ เอาตัวนี้กลับ เพิ่ม เพิ่ม มันมีสาม เราจะมีสี่แล้วนะฮะ วับ อืม มันตามว่ะ มันตามใช่ไหม อย่าตาม อย่าตาม ไม่เอา ไม่เอา อย่าตาม ขอดู เอ้ย มันถอยเว้ย เออ เออ โอเค ดี ดี ทำดี ทำดี มากลับ ไป เราไปต่อ เออ ยังไง มีเกมอะไรจะ อ่า โอเค อืม โอเค สี่ตัวแล้ว ลุกสี่ตัวแล้ว ฝั่งนั้นยังมี ยังเดินไปเดินมาที่เดิม เจริญพ่วง อ่ะ ต่อไปก็ไอตัวนี้ออกไม่ได้นะ ไอตัวนี้ออกไม่ได้ ตัวนี้ออกไปนี่ ไอนี่ ไอนี่รอรับประทานเลยนะเนี่ย ไม่ได้ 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 โอเค ตรงนี้ก็ ตรงนี้อ่ะ แหมจะพูด จะพูดเก็บเสียงทำไม ตามมา ตาม ตามเหรอ อย่าเดิน อันนี้อย่าเดิน เดินนี่ อีนี่กินสอง เดินนี่ อีนี่กินหนึ่ง อืม เพราะฉะนั้นอย่าใช้เดินนะครับ พยายาม วาบมา อ่า ถอย โอเค มันกิน มันกินทีเดียวสองตัวได้ป่ะวะ ลองดูดิ ระบบเกมมัน เนาะ เดินถอยกลับ กินข้าวได้ไหม ไม่ได้ด้วยว่ะ ก็ไม่เป็นไร นี่ไป อืม ยังมาไม่ ยังไม่มา ไอ้ตัวนั้น ไอ้นั้นปล่อยไปก่อน โอเค ตรงนี้ก็เอาไงดี เอา เออ มาเสริม เอามาเสริม มาเสริมทับทางด้านบนนะฮะ เรามีกี่ตัววะตอนนี้ สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดต่อ เออ เจ็ดต่อแปด โอ้ เรา เรา เราเสียเปรียบนิดนึงนะ แต่ก็ยังโอเค ต่อไปก็ อืม เดินนี่ อืม ไม่มีอะไร กลับ เออ ฟับ วนเวียนอยู่ที่เดิมเนี่ยอ่ะ กับอืม ปิดหลังหมดแล้ว ติดอย่างเดียวมันมันมันติดสองตัวนี่แหละ ไปไหนต่อเอ๊ะมันได้นี่หว่ามันไม่ได้ไม่ได้ กินนี่ก็ไม่ได้โอ้โห ปิดทางกูหมดเลยนะฮะอืมตรงนี้ อืมกลับ ตรงนี้นะครับก็เอ่อ ปิดทางนี้ ก็ไม่รู้ว่าปิดทำไมนะอยากเลื่อนก็เลื่อน นี่ก็เลื่อนกลับ โอ้ยจะจบไหมเนี่ยวันเนี้ย ตายแล้ว เอาจังไหนดีเนี่ยฮะ อืม ตรงนี้อ่ะลองมาทางนี้ดู มันก็ดูเหมือนไม่ไม่มีบทสรุป ไอ้นี่ก็เลื่อนไปเลื่อนมาที่เดิมนี่แหละเนาะเนาะ ไม่มีที่ไหนทางไหนที่จะไปได้ ไป เล่นกับบอทฉลาดก็อย่างนี้แหละ ไม่ยอมใครจริง รู้ไหมไม่รู้จักเขาว่ายอมแพ้ อืมเดี๋ยวก่อนมันมันต้องเสียสละแล้วว่างานนี้ โอเคยังไง อืม พอพอคิดแผนวิธีการกินหนึ่งตัวแล้วเอออย่างนี้ ต้องใช้แคปชั่นบังคับยังไงเอ้ยมันกลับมาได้ เอ้ยลองดูที่เออเอาไป ต้องต้องเอาล่อให้หนึ่งอ่ะมึงก็ไอตัวนั้นกิน ไม่กินหักขาด้วยเออ นั่นแหละแล้วทีนี้กูก็ <laughs> กินสองมาเลยงับงับเอออร่อยเออ
Got me there.
<laughs> เป็นไงละมึง เงือบซ้ำซ้อน มามาอีกก็กินอีกเออมันต้องมีเสียสละกันบ้างเออ จ๋อยจ๋อยจ๋อย ยังไงเลื่อนกลับ ตอนนี้มันไม่สามารถที่แล้วเราก็สามารถ เลื่อนตรงนี้ได้แล้วโว้ยเออ ทำอะไรกูไม่ได้แล้ว <laughs> ไปอีกรักษาระยะห่างไว้ด้วยโอเค เพิ่มรุกเพิ่มรุก อ่ะเลื่อนมาอีกเลื่อนอันนี้ ยังเอาไม่ไม่สนใจไป ไอตัวเนี้ย ไอตัวนี้โดนแน่นอนไอตัวดำเนี่ยโดนแน่นอน นั่นแหละครับโดนแน่นอน แม่ ต้องเสียสละตัวหนึ่งมันถึงจะเปิดเกมออกโอเค เริ่มรู้สึกอยากจะยอมแพ้บ้างหรือยังยังไม่ยอมแพ้หน้าด้านโอเคกดอีกแหมเมื่อกี้ไอ้ตรงกลางเกมนี่มึงยื้อซะนานเลย
Nice take. Nice.
นายเทคนายเทคชมชมโก ในใจนี่แบบน้ำตาซึมกันแล้วมาร้อยร้อยปอนด์มึงเสียแน่วันนี้ ความจริงไอ้ร้อยปอนด์นี่มึงเอาไปไปไปล่าไปล่าสัตว์แล้วเอาเนื้อเอาหนังเอามาขายดีกว่าได้ตังค์เยอะกว่านะแต่ว่านี่เอาแคสเอาสนุกสนุกอยากเล่นเหมือนกันไอ้หมากรุกเนี่ยเล่นตั้งแต่สมัยเด็กๆในเกมนี้มันมีให้เล่นก็เอาสักหน่อยนะมา ลุก มีอยู่ประมาณหกตัวลุกหมดแล้ว ก็เหลือแต่ไอ้ตรงนี้แหละจะว่าเจ้าที่เจ้าจะว่าอย่างไร อยากเข้าไปใกล้มันนะครับอยากเข้าไปใกล้ เอามันออกมา <laughs> ไอ้นี่เอากลับ เฮ้ยมันต้องเอามันต้องมีตัวลุกตัวหนึ่งไปไปแลกกับมัน อ่ะ บุกเต็มตัวครับตอนนี้ ลุกเต็มตัว หรือก็เรียกว่าลุกเต็มกำลัง นั่งพินิจคิดพิจารณากันไปนะครับ อืมไปเข้าไปใกล้ๆสักนิดนึง อืม ได้ไว้รอได้ มันรอได้ครับ กินมาดิกินมาดิกินเลยกินเลยกูปล่อยแล้วกินเลยเออดีมากกินแล้วใช่ไหมอ่ากินอิ่มอ่ากูกินมึงต่อเรียบร้อย ลุกอีกหนึ่งตัว ต้องแลกด้วยลุกอีกหนึ่งตัวนะครับ เกมต่อไปนะเราเราถือว่าเรามีตัวตัวหมากอยู่เยอะนะมันค่อนข้างจะได้เปรียบอยู่พอควรแต่ตอนนี้มันได้ลุกสามแล้วยังไม่ต้องเอาเข้าไปนั่นไงว่าแล้ว ไหนเทคไหนเทคอ่ะกูชมมึงบ้างอ่ะจะได้จะได้ไม่ต้องแบบว่า เอ้ยมึงกูกูสาชมมึงมึงไม่ชมกูเลยอ่ะชมให้สักนิด ชีวิตจะแจ่มใส ลุกเต็มตัวบอกบอกแล้ว เราบอกแล้วว่าลุกเต็มตัวเพราะฉะนั้นเดินหน้าเต็มกำลัง อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าถอยด้วย ตัวเราเยอะกว่า <laughs> มันถอยว่ะ มาไม่เป็นไรอ่ะกูเดินไป เดินมาดิเดินมาเลยกูที่ไหนล่ะ มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เดินตรงนี้ไปอ่าไปเดินมาปุ๊บเออ ไอตัวนี้ เดินไปโอเค เราทำไปไม่เราทำไม่เป็นไม่เดินตัวนั้นอ่าเพราะว่าให้มันกินอ่ามึงกินกู เอ้ยเอ้ยชิบหายแล้วไอ้มันกินได้หมดเลยเฮ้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 ยเท่ากันแล้วว่ะเฮ้ยไม่ได้เป็นการ
Nice play.
การคำนวณที่ผิดพลาดว่ะเฮ้ย โอ้เปิดช่องกว้างให้มันอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้กลับมาก่อนกลับมาก่อนไอ้ตั้งหลักใหม่เว้ย ไม่มีได้การเสียแล้ว ต้องใช้ต้องใช้สกำมาสมองมากกว่าปกติแล้วตอนนี้เพราะว่ามันสองตัว เอาผมนี่เอาเข้ามุมเลยครับ มันก็มาเว้ยมันก็เดินหน้าเต็มกำลังเหมือนกันว่ะเฮ้ย เอาเลยมา จะได้รู้กันว่าใครมันได้มันใครมันเสียเออ เมื่อกี้ผมพูดซะดิบดีเสียฟอร์มไปกู มา เดินหน้าเต็มกำลังเช่นกัน เดินกูหนีอ่ะตอนนี้กูหนีก่อน สภาพตอนนี้ไม่พร้อมจริงๆ ยังไงพินิจคิดพิจารณาแล้วก็หนีโอเค ใช้วิธีการแบบสามตัวแล้วค่อยแบบว่ามองดู สามตัวรุมประมาณนั้น เอ้ยมุมเอ้ยเราจนมุมนี่หว่าเออมันจนมุมเว้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดินหน้าอือ มาอย่างนี้มันมาอย่างนี้กูก็สีเสียเสียดิเอออย่างนี้อ่าแค่นี้มันก็กินกูไม่ได้อ้าว เสมอเหรอ อ้าว เล่นมาตั้งนานเสมอโอเคยอม เสมอก็เสมอวะ หายกัน โอเคได้เท่าไหร่วะได้คืนมาเท่าไหร่ รู้ไม่ได้ จะบอกว่าไม่ได้ อ๋อ ก็เท่าทุนนี่หว่าโอเคก็ถือว่าเสมอกันนะฮะแหมไม่รู้แพ้รู้ชนะน่าเสียดายจริงๆนะฮะก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะกับคลิปนี้นะฮะอย่าคราวหน้าอย่าเล่นใหม่อีกไม่ยอมหรอกแค่นี้โอเคครับสวัสดีครับ